สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ มีนักศึกษาท่านหนึ่งนะครับเข้ามาถามผ่านเพจของเยลโล่การบัญชีครับ เขาถามว่าตอนที่เขาเรียนบัญชีเนี่ยเขาจะต้องมาสร้างผังบัญชีเงินสดเงินฝากธนาคารเงินลงทุนสินค้าคงเหลือที่ดินอาคารและอุปกรณ์ สิทธิบัตรหรือลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยในกลุ่มของสินทรัพย์เนี่ยเขามาถามว่าเวลาทำงานจริงๆแล้วไอ้ชื่อพวกนี้มันจะต้องเอาไปทำยังไงต่อในการออกงบการเงินผมจะขอโฟกัสในส่วนของตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่ออธิบายคุณเข้าใจ ในส่วนของเงินสดเงินฝากธนาคารและรายการเทียบเท่าเงินสดแล้วกันมันถือเป็นหนึ่งบรรทัดเวลาทำงบการเงินเดี๋ยวให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาตอบหน่อยครับอาจารย์เจี๊ยบเวลาที่อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยทำงบการเงินใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
เวลาทำงบการเงินเนี่ยในกลุ่มของงบแสดงฐานะการเงินเนี่ย เราจะต้องทำรูปแบบงบการเงินตามรูปแบบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามันมีบรรทัดอะไรบ้างนะ
ค่ะ ก็จะต้องเราใช้คำว่ากรุ๊ปงบเนาะก็คือรายการย่อที่จะต้องมีในงบการเงินนั่นเองคือกรุ๊ปรายการต่างๆชื่อบัญชีต่างๆเนี่ยให้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันบรรทัดเดียวกันนะคะ
คือนักศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเขาเรียนผังบัญชีมีเยอะมากเลยรหัส11111112อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยแล้วเวลาจะทำงบเนี่ยมันมีการ วิธีจัดการมันยังไงเวลาทำงบ
ค่ะ ก็คือกรุ๊ปรายการที่มันเยอะๆที่อาจารย์มานพบอกใช่ไหมคะให้มาอยู่ประเภทเดียวกันถ้ามันเป็นเรื่องเดียวกันประเภทเดียวกันให้มาใช้ชื่อนี้เลยตามที่กรมพัฒน์เขากำหนดเอาไว้
มันมีบรรทัดอะไรบ้าง
ค่ะอย่างเช่นเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดลูกหนี้การค้าลูกหนี้อื่นสินค้าคงเหลือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคมันก็จะมีบรรทัดซึ่งในหนึ่งบรรทัดอาจจะมีชื่อบัญชีในผัง7รายการ10รายการก็ได้ใช่ไหมเราเอามารวมกัน
ใช่ค่ะอาจารย์
ให้อาจารย์เจี๊ยบยกตัวอย่างหน่อยกรณีเอาบรรทัดแรกเลยในงบแสดงฐานะการเงินเราใช้บรรทัดนั้นชื่อว่าอะไร
เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดค่ะ
เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดนี่คือบรรทัดหนึ่งในงบการเงิน
ใช่ค่ะ
คำถามคือแล้วไม่เห็นมีเงินฝากธนาคารเลย
ค่ะอาจารย์ก็เพราะเราเอาบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะไปกรุ๊ปอยู่ในชื่อนี้ค่ะเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดค่ะเพราะฉะนั้นรายการเงินสดและ รายการเทียบเท่าเงินสดตัวนี้นะคะ
มีอะไรบ้าง
จะประกอบไปด้วยเงินสดค่ะอาจารย์
เงินสดคืออะไร
เงินสดก็คือเงินสดในมือนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินสดย่อยเงินฝากธนาคารนะคะแล้วก็รายการเทียบเท่าเงินสดค่ะรายการเทียบเท่าเงินสดก็คือบัญชีเงินฝากประจำที่จะถึงกำหนดเนี่ยนะคะภายใน3เดือนนะคะคือฝากประจำ3เดือนนะคะอาจารย์
ถึงกำหนดอะไร ถึงกำหนดวันที่เอาออกได้นะ
ใช่ค่ะ
ภายใน 3เดือนก็คือเราจะได้เงินมันภายใน3เดือนนี้ดังนั้นมันก็เป็นเสมือนรายการเทียบเท่าเงินสดแต่มันไม่ใช่เงินสดแบบใช้ได้ทันทีหรอกแต่ต้องรอเวลาหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วดังนั้นเงินฝากธนาคารก็อยู่ในบรรทัดของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดด้วย
ถูกต้องค่ะ
มันมีเงินฝากธนาคารอะไรบ้างที่อยู่ในบรรทัดนี้
มีเงินฝากออมทรัพย์ค่ะอาจารย์ มีเงินฝากกระแสรายวัน มีเงินฝากประจำที่มีอายุ 3 เดือน
ซึ่งเงินฝากประจำที่มีอายุ3เดือนมันอยู่ในหัวข้อของรายการเทียบเท่าเงินสดใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันเป็นเงินฝากประจำที่ไม่ใช่3เดือนเช่น6เดือน10เดือน12เดือนอะไรประมาณอย่างนี้ล่ะ
ดังนั้นเราจะไปจัดประเภทเป็นประเภทใหม่ค่ะ เรียกว่าเงินลงทุนชั่วคราวค่ะ
ดังนั้นนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเวลาที่คุณเรียนบัญชีกันอยู่มันมีชื่อบัญชีมหาศาลเลยนะครับสุดท้ายเวลาที่คุณจะออกงบการเงินกันเนี่ยคุณจะต้องเอาชื่อหลายๆชื่อมาอยู่ในหนึ่งบรรทัดเดียวกันนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องไปดูตามรูปแบบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วว่าเขามีการกำหนดหลักเกณฑ์มาอย่างไงบ้างซึ่งตอนที่คุณเรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอตรงนี้หรอกจะไปเจอตอนทำงานเท่านั้นเองนะแต่ว่าในตอนที่เรียนเนี่ยคุณก็อาศัยเข้าใจตรงนี้ไปก่อนแล้วพอทำงานค่อยมาประยุกต์ใช้อีกนิดนึงคุณก็สามารถเป็นผู้ทำบัญชีและออกงบการเงินได้